การปรับตั้งความตึงของสายพานพัดลม เพื่อความปลอดภัยในการปรับตั้ง ผู้ใช้งานควรล็อกเบรกมือแล้วดับเครื่องยนต์และดึงกุญแจออก เปิดฝากระโปรงออกแล้วถอดฝาครอบฝั่งซ้ายออก จากนั้น ตรวจสอบความตึงของสายพานพัดลม โดยใช้นิ้วโป้งกดบริเวณกึ่งกลางของสายพานส่วนที่พาดโมเล่ให้ได้ระยะตามค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้และบำรุงรักษา ถ้าระยะความตึงของสายพานพัดลมไม่ได้ตามค่าที่กำหนด ให้คลายโบลต์ยึดไดชาร์จด้านล่างและด้านบนให้หลวม แล้วใช้เหล็กงัดยาง งัดระหว่างไดชาร์จกับเสื้อสูบ แล้วปรับตั้งความตึงของสายพานให้ได้ตามค่าที่กำหนด จากนั้นขันโบลต์ยึดไดชาร์จให้แน่น ข้อสำคัญ ถ้าสายพานพัดลมชำรุด แตก หรือขาด ให้เปลี่ยนสายพานใหม่